สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมภัณฑิล น่วมเจิมผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร ครับเขตวัฒนาและเขตคลองเตยพรรคประชาชนนะครับวันนี้ก็ขอมา คอมเมนต์นะครับเกี่ยวกับ นโยบายนะครับ หรือเป็นข้อกังวลก็ได้นะครับต่อนโยบายกองทุนหมู่บ้านและกองทุนชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับที่ ตามข่าวนะครับเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับนายนายกรัฐมนตรีนะครับ สาวแพทองธารชินวัตรก็ออกมานะครับโปรโมทนะครับ เอส เอ็ม แอล ภายใต้กองทุน เอส เอ็ม แอล นะครับ Small Medium Large ก็คือมันจะมีขนาดของกองทุนหมู่บ้าน ทุกท่านก็คงพอทราบนะครับนโยบายนี้เป็นเป็นนโยบาย Legacy ของ ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับเมื่อตั้งแต่ปี สองห้าสี่สี่แปด นะทำครั้งแรกนะครับก็เป็นนโยบาย ทุกท่านก็คงพอทราบนะเป็นนโยบายอัดฉีดเงินลงไปนะครับระดับหมู่บ้านนะครับตอนนั้นให้หมู่บ้านละกองทุนละหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็มีการทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับสองปีมีสาม สามงวดสามครั้งนะครับจนตั้งแต่ สมัยนายกยิ่งลักษณ์ก็มีทำครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ต่อเนื่องมาจนถึง นายกแพทองธารก็จะกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งครับทุกคนก็คงตั้งข้อสงสัยนะครับว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงครับ กองทุนหมู่บ้านกองทุนชุมชนเมืองแห่งชาติเนี่ยถูกตราหน้าเลยนะครับไปเป็น เป็นนโยบายที่จะใช้เงิน ซื้อเสียงทางอ้อมนะครับคือให้เงินไปเหมือนเป็นเงินเงินขวัญถุงเงินตั้งตัวเป็น seeding money สำหรับกองทุนจริงๆตามหลักการแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แย่หรือไม่ได้ผิดซะทีเดียวนะครับเพื่อจะเอาไปเพื่อประโยชน์สาธารณะประโยชน์ส่วนรวมของหมู่บ้านเขาอยากจะทำทางเท้าในหมู่บ้านนะครับเขาอยากจะไป ฝึกอาชีพก่อรายได้เพิ่มนะครับเอาไปปล่อยกู้กันเองก็มีนะครับ จุดประสงค์จริงๆอ่ะไม่ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่จริง คำถามหลักๆของ ของคนนะครับว่า มัน ทำแล้วได้อะไรนะครับประสิทธิผลของมันคืออะไรประสิทธิภาพของมันคืออะไรนะครับเท้าความนิดนึงครับ อีกก็เท้าความเป็นเรื่องประวัติความเป็นมาแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยกองทุนหมู่บ้านและก็กองทุนชุมชนเมืองแห่งชาตินะเพราะในกรุงเทพมหานครในเมืองใหญ่มันไม่ได้มีหมู่บ้านนะมันเป็นชุมชนเมืองแห่งชุมชนเมืองนะครับสินทรัพย์เนี่ยมีเป็นหลักแสนล้านนะครับ อย่างที่ผมคำนวณไปตอนแรกเขาทำหลักล้านคูณไปกี่หมื่นนะครับเจ็ดหมื่นกว่ากองทุนทั่วประเทศนะครับแล้วก็หลายรอบด้วยงวดที่สองงวดที่สามมาเนี่ยก็เป็นแสนล้านนะครับ แต่ในเว็บไซต์ปัจจุบันเนี่ย หรือแม้กระทั่งการทำงบประมาณปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีคำถามมากมายถึงสถานะทางการเงินของกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับคือปิดงบไม่ได้ แม้กระทั่งในเว็บไซต์ของเขาเองเนี่ยก็แค่ครึ่งปีหกหกนี่มันปีเท่าไหร่แล้วในปีหกแปด หกเจ็ดก็ยังไม่เห็นมีข้อมูลอะไรนะครับการชี้แจงในงบประมาณปีหกแปดที่ผ่านมาก็มีปัญหานะครับ ชุมชนเมืองเนี่ยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กว่าแห่งนะครับไม่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าหลายชุมชนเมืองก็อาจจะไม่ได้ของบประมาณตรงนี้ อย่างที่ผมเรียนครับมันมีปัญหาเรื่องสถานะทางการเงิน ผลิตผลลัพธ์ของการติดตามประเมินผลความคุ้มค่าคืออะไร นะครับมันไม่มีหลักประกันทางวิชาการนะครับว่า ใช้เงินไปแล้วเนี่ย ประชาชนมีส่วนร่วมจริงๆในการกำหนดว่าเขาอยากจะเอาเงินล้านหนึ่งยกตัวอย่างนะครับตอนนี้เงินมันหมดแล้วเงินมันเหลือน้อยลงแล้วรอบรอบที่เขาจะแจกล่าสุดเนี่ยสองแสน สามแสน สี่ห้าแสนไม่รู้จะมีเงินพอหรือเปล่านะครับ มันผ่านการทำประชาคมจริงๆอันนี้เป็นปัญหาแรกนะครับว่าเหมือนให้เนี่ยให้ไปเฉพาะหัวคะแนนเลือกที่จะให้เฉพาะบางกลุ่มบางคนถ้าเกิดคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยจะไปเขียนของงบเนี่ยยากมากเกณฑ์เยอะมาก นะครับก็อันนี้เป็นคำถามแรกนะเรื่อง การมีส่วนร่วมประชาชนหลักประกันว่ามันจะไม่จ่ายให้เฉพาะหัวคะแนนของตัวเอง อันที่สองครับ มันอาจจะทับซ้อนกับงบท้องถิ่นหรือเปล่าครับอย่างในกรุงเทพมีงบ สองแสน คล้ายๆกันครับ ก็จะต้องทำประชาคมแล้วก็มีส่วนร่วมเอาไปเงินไปทำอะไรเพื่อประโยชน์ของทุกคนของคนในชุมชนแต่หลายครั้งเราก็จะเจอในข่าวนะครับเอาไปซื้อวัวซื้อควายแจกกัน แล้วมันได้อะไรกันขึ้นมานะครับตัวชี้วัดมันคืออะไร อีกประเด็นหนึ่งครับกลไกการตรวจสอบ ปัญหาอย่างที่ผมบอกครับมันมีปัญหาเยอะมากการติดงบทำบัญชีส่งรายงานผลการดำเนินงาน ไปลองเสิร์ชดูเลยครับ มีอะไรบ้าง ผมก็ทำหนังสือไปถึงถึงสำนักงานกองทุนหมู่บ้านกทบนะครับ ยังไม่ได้รับการตอบรับใดๆนะครับมีปัญหาเยอะจริงๆ นี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ คือ มันมีหนี้ค้างชำระ มากกว่าครึ่งนะครับเงินขาดบัญชี เป็นหลักร้อยล้านนะครับ สถานะ ของนิติบุคคลบางทีก็ไม่ชัวร์นะครับว่ากองทุนที่ให้เงินไปแล้วเนี่ยไปจดจัดตั้งเป็นนิติบุคคลหรือเปล่ามีความสถาบันสถาบันการการเงินทางชุมชนยังไงถ้าเผื่อมันมีปัญหาเงินล้านหนึ่งมันติดต่อติดตามไปต่อไม่ได้ก็คือมีโกงกันนะครับประธานชุมชนหมู่ผู้ใหญ่บ้านเอาไปแล้วก็เงินก็หายไปฟ้องร้องกันกฎหมายอะไรจะรองรับใช่ไหมมันไม่มีความสถานะนิติบุคคลหรือสถาบันการเงินชุมชน ลูกบ้านบางทีไปปล่อยกู้ลูกลูกบ้านกันเองแล้วก็มีฟ้องร้องกันจะไปฟ้องกับใครก็ต้องไปฟ้องเอาผิดกับบุคคลนะอันนี้ก็อีกปัญหาหนึ่งในมุมมองกฎหมาย สถานะปัจจุบันเนี่ยหยุดดำเนินกิจการ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ active จริงๆเนี่ยมีหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านลองก็ไปดูก็ได้นะครับ แนวโน้มหนี้ศูนย์ก็เพิ่มมากขึ้นนึกนึกออกไหมตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนี่สิบกว่าปีแล้ว ผ่านไปเนี่ยเสี่ยงหนี้หนี้ศูนย์หลายร้อยกองทุน นะก็ไม่สามารถระบุระยะเวลาการชำระคืนได้ไม่สามารถจับลำดับได้ครับว่าอันนี้สิบเมื่อเป็นธนาคารเขาจะบอกว่าอาเพียสิบเปอร์เซ็นต์ยกตัวอย่างหนี้ศูนย์แน่นอนไม่มีความสามารถในการชำระ อีกคลาสหนึ่งอาจจะเป็นโอเคมีความเสี่ยงระดับไหนก็ว่ากันไปลองไปถามดูสิครับกทบสามารถสำนักงานกองทุนเนี่ยสามารถรายงานตัวเลขแบบนี้เหมือนธนาคารได้หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง กลไกการตรวจสอบเป็นยังไงแล้วก็ศักยภาพ ของชุมชนในการ คือชุมชนขาดศักยภาพความรู้ทางการเงินคือปิดปิดงบไม่ไม่ได้อะครับอันนี้คือปัญหาแล้วก็พยายามจะไปเขียนเป็นเงื่อนไขรัฐบาลชุดนี้ก็พยายามจะเขียนเป็นเงื่อนไขว่าต้องมีการปิดงบสองปีต่อเนื่องถึงจะไปเบิกเงินล็อตใหม่ได้อันนี้เป็นการเหมือนแก้เกี้ยวนะว่าโอเคไม่ใช่จะเอาเงินไปฉีกเล่นไปผลาญอย่างเดียวต้องปิดงบสองปีสุดท้ายให้ได้เหมือนล่อล่อกลับเข้ามาในระบบแล้วก็ไปเคลียร์ตัวเองให้ได้ ผมก็ตั้งคำถามว่าสิบกว่าปีแล้วมันมันผลลัพธ์มันเป็นยังไงแล้วก็รู้นะครับหนี้ค้างชำระหนี้เสียงที่จะศูนย์เป็นร้อยร้อยล้าน เป็นร้อยกองทุนที่มีปัญหาแล้วก็มากมายเหลือเกินมากกว่าครึ่งหนี้ค้างชำระหยุดดำเนินกิจการ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะปิดงบได้หรือเปล่าหรือเป็นแค่อีกหนึ่ง รายการโครงการที่รัฐบาลจะมาพยายามโปรโมท หลังจาก Digital Wallet มันไม่เป็นท่าแล้วนะครับ ไอ้เรื่องบ่อนคาสิโนก็ไม่รู้จะออกยังไงแลนด์บริดจ์ก็ จีนก็ไม่มาเอาด้วย ก็เหลือเนี่ยเอาขุดพยายามจะเอาขุดนโยบายเก่ามา ฟื้นคืนชีพแล้วมาขายอีกทีนึง แล้วมันจะได้หรือเปล่าแล้วสุดท้ายต่อให้ได้จริงก็ มันก็เป็นนโยบายที่ เอาเงินของทุกคนคนส่วนใหญ่ ไปแจกเฉพาะคนบางกลุ่มแล้วก็ไม่มีการวัดผลอะไรว่ามันก่อให้เกิดการอาชีพจริงสร้างงานจริง ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมสาธารณะโดยที่แท้จริงนะครับอันนี้เป็นคำถามหลักๆเลยนะครับที่ผมอยากจะมาตั้งคำถามวันนี้แล้วก็จะทำหนังสือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็อยากจะเรียกร้องให้นายกเนี่ยออกมาชี้แจงว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงมัน work หรือเปล่าแล้วจะเงินไปแจกอีกรอบนึงไม่ใช่การผลาญงบประมาณจากภาษีประชาชนทั้งหมดแล้ว อาจจะได้ประโยชน์แค่คนบางกลุ่มคือหัวคะแนนของตัวเองเท่านั้นหรือเปล่านะครับขอบคุณมากครับ